ที่สุดของสายลุยอีกหนึ่งคันนะครับ KTM Six Day นะครับ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ออกใหม่คันนี้ ห้าแสน กว่าบาทเลยนะครับเพื่อนๆ คันนี้รถมือเดียวกับเลขไมล์เป็นชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นวิ่งโคตรน้อย และเราเปิดคันนี้ไว้ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาคันนี้อยู่มาดูรีวิวได้เลยครับ
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ
คันนี้
สายจูงอาร์เซบิทนะครับ บอกก่อนของดีทั้งคันนะครับ การ์ดแฮนด์ซ้ายขวายังดีนะครับสายล่านะครับ การ์ดหม้อน้ำ เอฟ แอล โอ ยางหน้าหลังนะครับนี่แบบไม่มียางในนะครับของมิชลินนะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับนี่ที่เหยียบแบบน้ำซ้ายขวานะครับ Nice ซี เอ็น ซี การเบรกก้านคลัตช์เหมือนกันนะครับ Nice ซี เอ็น ซี ของดีทั้งคันคันนี้นะครับนี่มีการ์ดท่อให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวยกด้านหลังโปรคาเคนนะครับนี่สายจูงด้านหลังนะครับ มีการ์ดกันดิสหลังให้นะครับ ยางแบบไม่มียางในนะครับคันนี้มิชลินนะครับ กลับมาเจาะดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ จานใหม่ๆนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่ๆนี่ส่วนของล้อหน้านะครับ
มาดูเลข
มีการ์ดกันปั๊มเบรกหน้าให้ แล้วก็กันฝุ่นนะครับนี่ Nice ซี เอ็น ซี นะครับ ครบครบ
วิ่งน้อยนะครับคันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับนี่มาฟังเสียงกันหน่อย คันนี้อีกทีนะครับ ออกใหม่ ห้าแสน กว่าบาท วันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอาสายลุยแบบนี้ไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับ สวัสดีครับ